สวัสดีครับผม ตามกำหนดครับผม ตามคาด ตามเวลา พลายหลิวเต๋อหัวนะครับ ช่วงอ่าเข้าพรรษานะครับ พลายหลิวเต๋อหัวก็จะประจำนะครับ ตกมันนั่นเองนะครับผม รับรองมีกระโดดทุกปีนะครับ มีนาทีระทึกทุกปีนะครับผม เพราะว่าผมถ่ายประจำนะครับ มีกระโดดให้เห็นกันบ่อยๆกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ถามน้องนะครับ บอกว่าตกได้สองสามวันนะครับ เดี๋ยวพามารับชม แรกๆอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่มีกระโดดอะไรนะครับผม รอติดตามรับชมไปเลย ถ้าตกมันปั๊บก็จะแทงเข่าซ้ายนะครับ แทงเข่าขวานะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าตกมันก็จะประมาณนี้ แม่อันนี้เป็นคนใครคนทำความสะอาด
แม่ก็พอ
บ่เอ้ย ตัดหญ้าใหม่บอกคือโล่ง อืมดูโล่งเลยนะครับ นี่นะครับพระเอกของเราตกมันแล้วครับผมพระเอกพลายหลิวเต๋อหัวประจำนะครับ อ่า หลังจากเข้าพรรษาจากมือ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่ยี่สิบกว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามนะครับ หลังจากเข้าพรรษาได้ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับผม สำหรับ พ่อพลายหลิว ตกวันที่ยี่สิบเอ็ด อ๋อตกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ฝนตกพอดี
บ่
ไม่ออก
อืมไผพามา ไผพามา บ่
อย่าง
แมนอยู่ต้องพาออกมานะครับอย่างที่บอกตรงนี้นะครับประจำการ สำหรับ พลายหลิวเต๋อหัว ก็ ไม่ต่ำกว่าสาม สามเดือนนะครับตกมันแล้วก็พักฟื้นอีกหนึ่งเดือนเป็นสี่
สี่ห้าเดือน
อ่าสี่ห้าเดือนนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ฝนตก ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าตกแรงก็ ดูไม่ได้นะครับ ตอนนี้ล็อกแน่นหนา โซ่เปลี่ยนต้องใหญ่ <laughs> นะครับต้องใหญ่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อ่าจังหวะแทงเข่าก็ต้องมาแล้วครับผม ต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตข่าวสารให้รับทราบกันเรื่อยๆก็แล้วกัน สำหรับพ่อหนุ่มพลายหลิวเต๋อหัว แต่ก็ดีนะครับช้างนะครับ ช่วงนี้อ่าเข้าพรรษานะครับก็ไม่ค่อยมีงานนะครับ รู้ นะครับรู้ความนะครับ ส่วนมากช้างก็ ตกมันกันนะครับช่วงนี้หลายๆเชือกนะครับ เริ่มจะพยายามตกมันกันแล้วนะครับเพราะว่า เหมือนกับรู้นะครับผมเพราะว่าช่วงเข้าพรรษานี้ ช้างไม่มีงานนะครับส่วนมากก็จะไม่มีงานแห่งานอะไรนะครับ ก็ตกมันกันเลยครับผมช่วงนี้ สามสี่เดือนห้าเดือนก็ว่ากันไปแล้วแต่บางเชือก สำหรับหนุ่มหลิวนี้ก็สี่ห้าเดือนนะครับ ส่วนมากก็ไม่เห็นก๊อกสองก๊อกสองก็ไม่เห็นนะครับ ไม่มีนะครับ ก็ลองต่อรอติดตามนะครับ ความเคลื่อนไหว
ช่องนี้ก็
ฮะ เนี่ยแหละ
อัปเดตบ้าง
อ๋อ
ยังไม่
อ่านะครับช่องน้องก็มีนะครับ พลายหลิวเต๋อหัวนะครับตามชื่อเลยนะครับเข้าไป Subscribe นะครับกันได้ครับผม หุ่นใหญ่งาใหญ่นะครับสำหรับพลายหลิว มาก็ต้องมีอาหารให้นะครับจะมายืนทะเลอะทะล่า โยนของใส่นะครับผม
นี่จับโตเลยเลย
บ่
พอเลย
อ่าใช่ครับผม
เป็นโตเลย
เขาจะ เล่นโซ่นะครับเพื่อขออาหารนะครับผมก็ถ่ายให้ได้รับชมอยู่นะครับ มาก็ต้องมีอาหารให้เขานะครับ ขนหางนี่ก็ต้องตัดนะครับเพราะว่า ตกมันนะครับเดี๋ยวเขาจะเล่นนะครับ ขาดหมดนะครับผม ส่วนมากเลยนะครับส่วนมากถ้าช้างเชือกไหนจะตกมันเขาก็ ทำความสะอาดนะครับเกี่ยวกับ หางเกี่ยวกับตรงนั้นตรงนี้นะครับ ประจำการจริงๆนะครับผมสำหรับหนุ่มหลิวนะครับ ช่วงเข้าพรรษานี้ก็ประจำนะครับทุกปีเลยนะครับ เป็นอะไรที่แม่นยำนะครับแม่นยำมากๆ ถ้าเห็นพ่อควานนะครับแค่ได้กินก็
ช่วงนี้ไม่เป็นไร
อ่าครับผมใหม่ๆช่วงนี้ยังไม่เป็นไรนะครับ
ครึ่งเดือน
อ่าครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือนเดือนหนึ่งนะครับ ก็ลองรอติดตามนะครับยังไงก็อย่าประมาทนะครับผมเช็คโซ่เช็คอะไรดูดีนะครับ ต้องดูว่าเขามาถึงเราไหมนะครับ เพราะน้องก็ มือใหม่นะครับเวลาพ่อไม่อยู่นะครับ ก็ได้ช่วยแม่นะครับผม แม่ก็จะเป็น คนให้อาหารด้านนู้นนะครับส่วนเรานะครับก็ทำความสะอาด ใส่ใช้คาดนะครับยาวๆนะครับ ทำความสะอาดให้เขา วันนี้มีโอกาสมา อัปเดตนะครับให้ทุกท่านได้รับทราบครับผมสำหรับ พลายหลิวเต๋อหัว งาใหญ่จริงๆครับผมใหญ่มากๆบอกได้คำเดียวใหญ่กว่าขาอีกครับผม ขาผมนี่เล็กไปเลยเลยครับผม หนุ่มหลิวนี่หุ่นดีนะครับ หุ่นหนาแน่นตลอดเลยนะครับ ถ้าตกมันนะก็อย่างที่เห็นนะครับผม ชอบแทงเข่าซ้ายเข่าขวา <laughs> ขวาประจำนะครับ วันนี้ดูบรรยากาศชิวๆกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งตกมาหมาดครับผมใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งได้ สองสาม วันเท่านั้นนะครับ อาการยังไม่เท่าไหร่นะครับผม ยังไม่โหดร้ายสักเท่าไหร่ ต้องรอหนักๆกว่านี้นะครับ หลิวเขาบ่เคยแทงดินเคยเนาะ เคยเห็นบ่
บ่เคย
อ่ะนะครับ ตั้งแต่ผมถ่ายพายหลิวมา ผมไม่เคยเห็นหลิวใช้งาแทงดินเลยนะครับ
เคยอยู่
บ่ คือบอกมันเคยเห็นแบบ จังๆต้นต้นเสานี่เขาแทงบ่ บ่ ต้นเสานี้ก็เอาไว้ให้ขัดนะครับผม ช่วงตกมันนั่นเองบ่อนั่นใส่ได้บ่ล่ะ อ๋อซ่อมแซมหรอบ่ อ๋อบ่อบ่อนะครับนะ สำหรับ เวลาหิวนะครับ เวลาร้อนนะครับ ก็มีนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ พร้อมบริการ สำหรับพ่อหนุ่มหลิว อันนี้ก็น่าจะทำความสะอาดเสร็จสรรพแล้วนะครับเนี่ย ก็อันนั้นก็ของใหม่นะครับนะ รอติดตามอัปเดตข่าวสารกันนะครับ ทางช่องผมแล้วก็ช่อง พลายหลิวเต๋อหัวครับผม ยังไงก็ฝากเข้าไปกด ซับสไครบ์ กันด้วยก็แล้วกัน เวลามานี่ก็ตั้งกล้องเลย ตั้งกล้องมาทำความสะอาดเลย อ่า ตั้งกล้องมุมใดที่ไอ้นี่ แล้วไปตัดต่อเอา บางครั้งเรา มือใหม่เนาะ เราที่มาถือนำทำความสะอาดนำมันก็บ่ได้ ขาตั้งกล้องมาอันหนึ่ง มุมใดที่มันมองเห็นชัดๆนะ พายหลิว พายหลิว ปีที่แล้วอ่า บ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำยังไม่ ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับผม บ่อน้ำยังใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ปีนี้น่าจะซ่อมเสร็จสรรพเรียบร้อย ขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ มีอะไรสงสัยก็ร่วมพูดคุยสอบถามกันได้ครับผม อยากรู้อยากเห็นบอกกล่าวกัน นะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตข่าวสารให้ได้รับชมกันบ่อยๆนะครับ ไม่ต่ำกว่าห้าเดือนแน่นอนนะครับ อ่า สี่เดือนนะครับ พักฟื้น
ออกก่อน
ฮะ
ปกติปีที่แล้วออกเดือนสิงหา ที่สิบแปด
บ่ ปีที่แล้วนะครับ ออกเดือนสิงหา นะครับ
ปีนี้ออกเดือน
อืมนะครับ ปีนี้ตามกำหนดครับผม หลังเข้าพรรษาได้นิดหน่อยนะครับ ก็ตกมันเลยนะครับผม อย่างที่บอกครับช่วงนี้นะครับ ช้างตกมันเริ่มจะเยอะ เพราะว่าไม่รู้สินะครับผม เป็นช่วงที่ไม่มีงานด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงจำพรรษานะครับ ช้างส่วนมากก็จะตกมันนะครับ ช่วงนี้ถือว่าดีนะครับผม ถือว่าไม่ได้ตกตอนช้างแห่นะครับผม หรือว่าช้างมีงานนั่นเองนะครับ นี่แหละครับผม คลิปนี้ก็พามาเยี่ยมพลายหลิวนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตข่าวสารได้นะครับ ผมรับจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันเรื่อยๆนะครับ มีอะไรสงสัยก็ร่วมพูดคุยสอบถามกันนะครับ อยากรู้อยากเห็นบอกกล่าวกัน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ